สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้เป็นวันพุธที่ 12 กรกฎาคมนะคะ ทุกท่านได้เข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai หรือยังนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชมในเรื่องของการดูดวงการเสี่ยงโชค การใช้สีมงคลต่างๆนะคะ เรียกว่า MThai จัดมาให้ครบเลย มาถึงช่วงของการพยากรณ์กันค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์วันจันทร์แล้วก็วันพุธเนี่ยวันนี้นะคะ หากคิดจะทำอะไรนะ จะตัดสินใจอะไรเนี่ย อย่าใช้อารมณ์นะ เพราะจะเกิดความเสียหายค่ะ เรื่องงานอาจจะต้องมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ก็ให้มองผ่านนะคะ อย่าเก็บมาเป็นอารมณ์ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะราบรื่นเองค่ะ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่คุณจะมีโชคด้านเสี่ยง หรือการได้รับของขวัญของฝากที่ถูกใจ แล้วยังดวงดีในเรื่องของความรักด้วย เรียกว่าคนโสดเนี่ยนะคะ จะพบคนถูกใจจากการแนะนำของเพื่อนฝูงสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันอังคารแล้วก็วันศุกร์วันนี้นะคะ เรื่องงานเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าปังมากๆ มีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้าง แล้วยังเหมาะที่จะเริ่มงานตัวใหม่ด้วย ส่วนเรื่องของการเจรจาติดต่อในเรื่องเงินทองเนี่ยก็บอกได้เลยนะคะว่าได้ผลตามเป้าหมายที่เราวางไว้ เรื่องของโชคลาภอาจารย์รักษ์มองไม่เห็นค่ะสิ่งหนึ่งที่จะเตือนกันก็คือการคบหากับเพื่อนใหม่นะคะ หรือคนแปลกหน้า เพราะว่าบุคคลเหล่านี้จะนำความเดือดร้อนให้คุณในอนาคต สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียว สีครีม แล้วก็สีดำ แล้วเครื่องประดับที่จะเสริมดวงนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้นะ จะเป็นหยกหรือเพชรค่ะ หาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาติดตัวไว้จะนำโชคลาภมาให้กับเรานะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะสักการะนะคะ เพื่อเสริมดวงการเงินแล้วก็โชคลาภก็จะมีองค์ท่านท้าวมหาพรหม องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลม 3 องค์นี้เสริมดวงเรื่องการเงินนะ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงเรื่องงานนะคะ ก็ให้สักการะบูชาพระราหู แล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะ หรือเกิดในช่วงเดือนกรกฎาคมของรอบสัปดาห์นี้นะคะ เวลาเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ย อาจารย์รักษ์นะคะ เน้นในเรื่องของการสร้างถาวรวัตถุค่ะอานิสงส์จะทำให้เรามีชีวิตที่มั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ดี หรือเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ก็ดี แล้วอาหารนะคะ เวลาเราจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระเนี่ยนะคะ ก็ขอให้มีอาหารสำเร็จรูปอยู่นะคะ อาจจะเป็นซุปไก่สกัดรังนกก็ได้ค่ะนะคะ นมกล่องผลไม้กระป๋องนะคะ พวกนี้ได้หมดเลยนะตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะคะว่าเวลาเราจะเริ่มต้นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย มันก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีความราบรื่น มาถึงเมื่อวานนี้กันนิดค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 205 แล้วก็ 90 รอบนี้เป็นเลข 0 เข้ามาในหลัก 10 บนนะคะ แล้วก็เข้ามาในหลักหน่วยล่างด้วย ชุดวินมาครบค่ะทั้ง 3 ตัวบนนะคะ ก็คือ 205 แล้วก็ในชุดจับคู่นะคะก็ยังเข้ามาตัวกลับของ2ตัวล่างด้วยเช่นกันก็คือเลข09ในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ631แล้วก็52รอบนี้จะเน้นเลข6เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะอันนี้เรียกว่าเป็นของสายวิ่งนะส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ554แล้วก็08รอบนี้ตัวเน้นเลข5ค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนแล้วก็หลัก10บนค่ะตัวเน้นอีกตัวหนึ่งนะคะคือเลข4นะคะก็เข้ามาในหลักหน่วยบนด้วยเช่นกันชุดวินค่ะเข้ามา2ตัวบนก็คือเลข54นั่นเอง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่12กรกฎาคมรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข2เลข3เลข8เลข4เลข1เน้นไปที่เลข2กับเลข3ค่ะชุดจับคู่นะ20 25 26 27 29 03 53 63 73 93แล้วในรอบ 18.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข2เลข4เลข3เลข6เลข7เน้นไปที่เลข2กับเลข4ชุดจับคู่20 21 25 28 29 04 14 54 84 94แล้วในรอบ 19.30 น.นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข1เลข7เลข8เลข9เลข3เน้นไปที่เลข1กับเลข7ค่ะชุดจับคู่10 12 14 15 16 07 27 47 57 67ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานโชคลาภเงินทองจะวิ่งหาเรานะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งห้ามลืมเด็ดขาดเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai ค่ะ แล้วพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกท่านรับทรัพย์รับโชคและขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ